ใครชอบกินยำลูกชิ้นบ้าง วันนี้มาชวนทำยำลูกชิ้นรสเผ็ดแซ่บสะใจกันทุกคน สายชอบกินลูกชิ้นต้องชอบแน่นอน เพราะพระเอกหลักวันนี้ของเราคือลูกชิ้นแบรนด์ชินมู มีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่และลูกชิ้นเนื้อ ไม่ใส่สารสังเคราะห์ปรุงแต่งรสชาติเลียนแบบเนื้อสัตว์ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ผสมไขมันเพิ่ม วันนี้เราขอเลือกเป็นลูกชิ้นหมูนะทุกคนไปะมาเริ่มกันเลย เริ่มด้วยตั้งน้ำสำหรับนึ่งลูกชิ้น พอเดือดแล้วก็ใส่ลูกชิ้นหมูชินมูลงไป จากนั้นปิดฝารอเดือด ระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำยำกัน ปรุงรสชาติได้ตามชอบ เราใส่พริก น้ำมะนาว น้ำปลา คนให้เข้ากันแล้วลองชิม เผ็ดแซ่บสะใจเราก็ตั้งพักไว้ก่อน พอลูกชิ้นสุกก็ปิดเตาได้เลย แอบชิมไปนิดนึงเผื่ออยากรู้ว่ากินเปล่าๆอร่อยไหม ทุกคนมันอร่อยมาก เนื้อมันแน่นมันเด้งฟินสุด จากนั้นก็เทลูกชิ้นลงชามผสม ตามด้วยขึ้นฉ่าย แครอท มะเขือเทศ หอมใหญ่ ต้นหอม และน้ำยำ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็จัดลงจานได้เลยทุกคน แค่นี้ก็เรียบร้อย ยำลูกชิ้นรสเผ็ดแซ่บสะใจ ลูกชิ้นหมูเด้งๆ เนื้อแน่นรสชาติอร่อย บอกเลยว่าจานนี้กินได้ทั้งบ้าน เพราะหนึ่งถุงได้มาเยอะมาก อย่าลืมเลยทุกคน ลูกชิ้นแบรนด์ชินมู เขามีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ และลูกชิ้นเนื้อ เอาไปทำเมนูไหนก็อร่อย เพราะรสชาติที่อร่อยเริ่มจากวัตถุดิบที่ดี ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลย